พี่ฝนทางนี้เร็วเข้า
มาแล้วมาแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว
นี่นี่นี่วันนี้พี่เอกได้รับสมบัติมาอีกแล้ว
ฮะได้รับสมบัติจากใครอ่ะเขาเนี่ย
อันนี้สมบัติจากคุณป้าของพี่เอกเอง
อ๋อคุณป้าเขามีมีอะไรมาให้เขาเหรอ
เขาบอกว่าให้เปิดอควาเรียม
อ๋อเปิดอควาเรียมเลยเหรอ
ใช่แล้วนี่อควาเรียมปุ๊บเรียบร้อย
โอ้สุดยอดไปเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนอ่ามันจะเกินไปหรือเปล่า
ทำไมอ่ะได้สมบัติไม่ได้เหรอ
อ๋อได้สมบัตินี่ขนาดมาเปิดอควาเรียมเลยเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้มีตังค์อยู่นิดหน่อยนะพี่ฝนนะ
โอ้ได้รับมรดกมา
นี่มรดกในการเปิดอควาเรียมต่อไปก็สร้างนี่เลยเขาเรียกว่ากำแพง
โอ้ทำไมสร้างได้เร็วจังอ่ะ
สร้างเร็วมากเพราะว่านี่อยู่ในเกม
โอ้สุดยอดไปเลยนี่มีกำแพงบ้าน <laughs>
สร้างเร็วมาก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีพื้นมาแล้ว
สร้างพื้นเสร็จปุ๊บติดไฟเลย
โอ้มีไฟประดับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไปไม่ถึงไหนนะมีไฟมีมีตู้แล้วเหรอ
ใช่แล้วนี่เราสร้างเร็วมากๆเลยนะเนี่ย
ตกลงนี่วันนี้เรามาสร้างอควาเรียมแล้วก็เป็นเหมือนกับสวนสนุกเหรอ
ไม่ใช่สวนสนุกพี่ฝนพี่จะสร้างตู้ปลานี่ไงอควาเรียมเห็นเปล่า
อ๋อตู้ปลาตู้ปลา
ตู้ใหญ่มากเลยน่ามีไว้ที่บ้านจังเลยเนี่ย
โอ้ดูท่าทางน่าจะแพงน่าดู
ต่อไปก็ต้องทำเขาเรียกว่าระบบกรองหรือว่า tank filter นั่นเอง
อ๋อระบบกรองน้ำกรองอากาศลักป่า
ใช่แล้วพอกรองน้ำเนี่ยปลาเขาอึออกมาใช่ไหมก็จะกรองออกไปจนหมดเลย
โอ้เหมือนที่บ้านเหรอ
ใช่แล้วเหมือนที่บ้านแต่ที่บ้านอันเล็กมากนะที่กรองใช่แล้วมานี่เลยพี่ฝน
ใช่แล้ว ค่อยๆค่อยๆใจเย็น
อ้าวเราลงไปในแท้งไม่ได้เหรอ
ใช่
ว่าจะลงไปว่ายน้ำเล่นสักหน่อย
ใจเย็นๆนะไม่ค่อยได้มาเล่น Roblox นานนี่พูดเร็วไปไหนน่ะ
เออไม่ได้มาเล่นนานไงคิดถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่มีปลาเลยเขามาดูอะไรกันน่ะ
นี่เธอมาดูแลทางนี้เร็วเข้าตู้ปลาสวยจังเลย
จริงด้วยครับตู้ปลาสวยมากๆเลย
อ๋อเขาบอกว่าตู้ปลาที่อควาเรียมของเราสวยนะขนาดยังไม่มีน้องปลามาว่ายน้ำเลยนะ
อ้าวแล้วเขาเดินออกไปแล้วอ่ะพี่ฝน
เขาบอกว่ามาดูตู้ปลาได้เดี๋ยวเขากลับมาดูปลาใหม่
พี่เอกจะซื้ออะไรมาตกแต่งข้างในดีนะ
นี่ไงกล่องสมบัติ
ไม่ได้อันนี้เราต้องใช้เป็นไข่มุกนะตอนนี้เราใช้ได้แค่ตังค์อย่างเดียวเห็นไหม
ทำไมอ่ะ
ก็มันมีตังค์แล้วก็ไข่มุกไงซื้อได้สองแบบ
โอ้ เพราะฉะนั้นเราซื้อของถูกก่อน
ถูกเลยนี่ห้าสิบเหรียญเลยนะ
<laughs> ซื้อของถูกได้อะไรมาเตาอบเหรอ
ไม่ใช่เตาอบเป็นตะเกียงหรอก
อ๋อเป็นตะเกียงที่อยู่ในตู้ปลา
อ๋อนี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือพื้นปลาดาว
พื้นลายปลาดาว
อย่างสวยเลยขอบอก
มีประโยชน์ไหมเนี่ย
สวยมาก
แล้วก็อะไรนะพรม
อ่าพรมที่เราจะต้องให้คนที่เป็นลูกค้าแล้วเข้ามาดู
อ๋อมันจะดูสวยใช่ไหมนี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือตู้ปลาตู้ใหม่
ไม่ใช่ตู้อ๋อเป็นฐานพี่ฝนฐานที่สอง
ใช่เป็นตู้ปลาตู้ใหม่ไง
นี่แล้วเราก็ทำแท้งตู้ปลาขึ้นมา
โอ้ทำไมตู้นี้ดูกว้างขวางดีนะ
แสดงว่าตู้นี้ต้องใส่ได้มากกว่าหนึ่งโต โอ้มีทำป้ายด้วยนะพี่ฝนนะ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือซีไซหรือว่าป้ายโฆษณาก่อนเข้า
ฮะแล้วทำไมไม่เห็นมีคุณปลาเลยนี่มีฝนดูตรงนี้นะมีตุ่มอะไรบางอย่าง
มีตุ่มเหรอ เขาบอกว่าเราสามารถตกแต่งอันที่สองได้ด้วย
เราใส่เข้าไปเยอะๆอาจจะมีคุณปลาเข้ามาว่ายน้ำก็ได้นะ
จะมีได้ไงอ่ะ เฮ้ย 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 จริงด้วย มีจริงด้วยพี่ฝน
เห็นมาบอกแล้ว
โอ้ ต้องมีอุปกรณ์ตกแต่งก่อนถึงจะเอาปลามาลงได้นี่ปลาอะไรอ่ะ
ฮะปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟหรือปลาทูเนี่ย
ปลาทูหรือเปล่า
เหมือนปลาทูเลยนะ
เออนี่ปลาแซลมอน
ขอฉันชิมดูหน่อยได้ป่ะ จะได้รู้ว่าปลาอะไร
ไม่ได้แล้วปุ๊กปิ๊ก น่าจะเป็นปลาแซลมอน
<laughs> พี่เอกว่าจะเป็น อ้าว ปลาหายไปแล้วพี่ฝน
ปลาแซลมอนนะปลาแซลมอน
เอาปลาหายอ่ะ
เป็นปลาแซลมอนไง
หายไปแล้วอ่ะ
หรือว่าปลาซ่อนแอบ
อ้าว พี่เอกเผลอไปอัปเกรดเครื่องกรองอีก ทำไงดีอ่ะ
เอาแล้วปลาเขาหายไปไหนอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เรากดออกมานี่ใส่ลงไป
อ๋อต้องใส่ลงไปใหม่
อ๋อ ปลาชื่อว่าโควีน่า นี่คือชื่อพันธุ์ปลานี่ใช่ไหม
น่าจะเป็นสายพันธุ์พี่เอกให้อาหารก่อนเร็ว
เขาบอกว่าเขาหิวนะ มานี่เร็วเขย่า
ต้องให้อาหารเขากินก่อน
นี่นี่นี่เขย่า อุ๊ย ร่วง
ปลา
ฮะ ปลามากินอาหารแล้วพี่ฝน
อร่อยอร่อยปลา
อืม กินเยอะๆโตไวๆนะ
มีความสุขแล้วปลามีความสุข
เขาบอกว่าเขาแฮปปี้แล้วตอนนี้
เขาอิ่มไง
ใช่แล้ว ต่อไปพี่เอกก็จะต้องมาทางนี้ โอ้โห คนเดินดูแท้งป่าวันเต็มเลยพี่ฝน
เขาอิ่มมากเลยคุณปลาเขาก็เลยมีความสุข
อืม ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการเพิ่มอุปกรณ์ลงไปใช่ไหม เขาไม่หลบอ่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่เอกจะต้องเพิ่มอุปกรณ์ที่อยู่ในตู้ปลาให้ได้เยอะๆ
ต้องเพิ่มสองอันใช่ไหมแบบนี้
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีคุณปลาเข้ามา
นี่เพิ่มเสร็จเพิ่มต้นไม้เข้าไป add fish
มาแล้ว
อันนี้ปลาชื่อว่าโคเบีย อ๋อ อาจจะไม่ใช่ชื่อสายพันธุ์แต่เป็นชื่อปลาตรงๆเลยก็ได้นะ
ชื่อเล่นเขาเหรอ
ชื่อเขาที่ตั้งขึ้นมา เขาหิวอีกแล้วพี่ฝน
หิวก็ต้องให้อาหาร
เดี๋ยวพี่เอกปีนขึ้นไปให้อาหารคุณปลาน้อยก่อน
ใช่ต้องให้อาหารเขาก่อน
นี่ ฟิตฟู้ด เขย่า
อร่อยไหม
เดี๋ยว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 หาที่ก่อน เอาแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหล่นนะ
ได้เปล่า
ขอพี่เอกขึ้นไปให้ก่อนที่ฝนลงมาดิ นี่
ให้ได้แล้ว
ได้แล้วต้องขึ้นไปเขย่าข้างบนลงข้างล่างไม่ได้ด้วยนะ
อ๋ออร่อยอร่อย
เอาละนะ ตอนนี้มีปลาอยู่สองโตแล้วแล้ว โอ้ แป๊บเดียวมีตังค์เป็นพันเลยอะ
ตอนนี้มีอุปกรณ์เสริมอะไรบางอย่างด้วย
เราไปตกปลากันดีกว่าไหม
ตกปลาก็ได้
เนี่ยตกปลาเลย teleport เลยนะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ต้องตอบ yes สิไม่ใช่ no ถึงจะ teleport ได้ก่อน ก่อนจะไปเดี๋ยวเพิ่มตรงนี้ก่อนหน้าต่าง หน้าต่างแล้วก็นี่เลย เชือกกั้น สวยงามเลยพี่ฝน นี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือ
โอ้
อ๋อที่ไว้ขายนี่ไงขายของหรือเปล่า
เขาไม่ได้ขายของอันนี้คือพนักงานต้อนรับด้านหน้าเห็นเปล่า
โอ้พนักงานต้อนรับเขากำลังบอกว่ายินดีต้อนรับนะคะทุกคนที่นี้คืออควาเรียมแสนสวยด้านในมีคุณปลาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับที่มาช่วยเราทำงานนะ
โอ้นี่เราสามารถพาไปไหนต่อได้อีกนะ
เราไปตกปลาเพิ่มได้ด้วยพี่ฝน
อยู่ไหนแล้วหาไม่เจอ
อยู่ที่บ่อปลาแล้วพี่ฝนอยู่ไหนอะ
น่ะเดี๋ยวมาแล้ว
โอเคเราจะตกปลาได้กี่ตัวเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก่อนโอ้
เออเออเออ
มาแล้ว
ได้อะไรมาเนี่ย
โอ้ปลาอย่างเยอะเลย
อ๋อพี่เอกได้โครวีน่ามาวู้
ได้ปลาสายพันธุ์ใหม่เหรอ
ปลาสายพันธุ์เดิมนั่นแหละโครวีน่านั่นน่ะ
งั้นหมายความว่าเราสามารถนำปลานี้ไปใส่ในตู้ได้ต่อ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราใส่ปลาคนละพันธุ์ลงไปในตู้ใส่ได้ไหม
ไม่น่าจะดี
ลองใส่เข้าไปดูซิเผื่อเขาอยู่ด้วยกันได้เนี่ย
พี่ฝนคิดว่าน่าจะไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะสู้กัน
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันอ้าวใส่ไม่ได้พี่ฝน
เห็นมาบอกแล้วต้องอยู่ในสายพันธุ์เดียวกัน
อ้าวแล้วทำไมอันนี้ใส่ลงไปได้อะ
เขาอาจจะเป็นปลาที่กินพืชเหมือนกันก็ได้
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ใช่ถ้าปลากินพืชอยู่ด้วยกันได้ถ้าปลากินเนื้อนี่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
อ๋อแบบนี้เหรอ
ใช่เปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นลองใส่ตรงนี้ดูเพิ่มอีกหนึ่งโต๊ะได้ไหม
โอ้ตรงนี้มีตุ่มอะไรบางอย่างเพิ่มเติม
ตุ่มไหนอ่ะ
ตุ่มข้างล่างเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไม่ได้สิอันนั้นเขาจะเป็นการอัปเกรดนั่นเครื่องกรอง เอาแล้วนะเพิ่มถังขึ้นมาแล้วก็มาใส่นี่ดีกว่า
โอ้มีอควาเรียมนี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วมีตู้ปลาเยอะแล้ว
ตอนนี้พี่เอกก็จะทำการเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปสองอันเพื่อจะได้วางปลาลงไปนี้เพิ่มได้
อ่าได้เลย
มาเอาอะไรมาใส่ดีนะ อยากเอาอย่างอื่นมาเหมือนกันแต่ว่ามันมันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไข่มุกอะแต่ว่าไข่มุกเราหาลำบากพี่ฝน
เราจะไปตามหาที่ไหนอ่ะ
เราสามารถไปตกปลาข้างนอกแล้วขายไข่มุกก็ได้นะแต่ว่าได้น้อยอะ
เอาจริงเหรอ
มันตกเป็นสิบตัวได้แค่อุปกรณ์อันเดียวเอง
ตอนนี้เราจะต้องนำปลามาใส่ในตู้ก่อน
นี่ใส่ปลาเสือดีกว่า
อ๋อปลาลายเสืออย่างสวยเลย
แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปเพิ่ม
อ๋ออันนี้ปลาอะไรน่ะ
ปลาอะไรอะปลาปลาโลมาปลาวาฬไม่ใช่นี่
ไม่ใช่
ปลาอะไรก็ไม่รู้นะ
แต่แบบว่าดูตู้ปลาอันนี้ดูสวยดีนะ
นี่นี่ให้อาหารก่อนนี่นี่นี่เอาไปเลยโอ้ชอบปลาลายเสืออย่างเท่
โอ้ปลาลายเสือก็กระโดดขึ้นมาบนน้ำด้วยเหรอ
เขา happy เลยเห็นเปล่าพี่ฝน
อ๋อเขามีความสุขเนี่ยเขาได้กินอาหาร
ดีจังเลยนะ
ใช่แล้วตอนนี้ลูกค้าเราก็เข้ามาอย่างเยอะเออไอศครีม
ฮะ ร้านไอศครีม
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาไอศครีมรสชาติอร่อยอร่อยรสวานิลาสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตก็มีนะคะ
โอ้โหลูกค้าของเราสิบคนแล้วนะพี่ฝนนะ
ลูกค้าอย่างเยอะเลยตอนเนี้ย
นี่อัปเกรดให้หมดเลยแล้วกันตอนนี้ตังเหลือ
อัปเกรดเยอะๆเลย
เพราะร้านขายป๊อปคอร์น
โอ้สุดยอดเลยอยากกินป๊อปคอร์นขึ้นมาทันที
โอ้ดูดิมีร้านขายป๊อปคอร์นแล้วอย่างนี้เราต้องได้กำไรเยอะแน่นอน
ข้าวโพดคั่วครับข้าวโพดคั่วอร่อยอร่อยครับ
โอ้ฝากขายของด้วยนะครับเบสสองนี่คืออะไรโอ้โห
โอ้อันนี้ตู้ปลาอย่างใหญ่เลย
โอ้นี่เป็นแท้งขนาดใหญ่เลยพี่ฝน
ถูกต้อง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มนี่เพิ่มเข้าไปเพิ่ม
โอ้อย่างเยอะ
อัปเกรดเลยนี่แท้งใหญ่นี่
เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเล่นมั่งดีกว่า
ฮะพี่ฝนจะมาเล่นมั่งงั้นเหรอ
อ๋อใช่แล้วพี่ฝนอยากเลี้ยงปลาเนี่ย
พี่ฝนอยากเลี้ยงปลาด้วยนะ
ใช่อยากเลี้ยงปลาเนี่ยนางเงือกอ่ะ
เออคนไหนที่อยากเลี้ยงปลาแล้วก็ยังเลี้ยงไม่ได้เราลองมาเล่นเกมนี้กันดูนะทุกคนนะ
อ๋อพี่ฝนจะเลี้ยงนางเงือก
เลี้ยงนางเงือกจะมีได้ยังไงนาง
อ่าเดี๋ยวพี่ฝนเป็นนางเงือกเอง
เอาใส่ลงไปได้ที่ไหนเราตอนเราเดินลงไปเขาก็ให้วาร์ปออกมา
ตู้ปลานี่อย่างใหญ่เดี๋ยวลงไปว่ายน้ำได้เลย
อืมใช่แล้วโอ้ตู้นี้ใหญ่มากน่าจะใส่ได้ สามสี่ ตัวนะตู้เนี้ย
ใช่ใช่นั่นนั่นนั่นปลาแซลมอนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะเอาให้อาหารก่อนมากินเลยครับมากินเลยโอ้มากันเต็มเลยพี่ฝน
โอ้ปลากินอาหารอร่อยจังค่ะ
โอ้เขา เขาเชื่องมากเลยนะแล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ขายของ
โอ้ร้านกิฟต์ช็อป
ใช่มีกุ้งมีปู
เราจะ เราจะเลี้ยงกุ้งได้ด้วยเหรอ
น่าจะเลี้ยงได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะคราวหน้าเราต้องเลี้ยงกุ้งให้ได้มั้งนะ
น่าจะมีกุ้งอะไรนะกุ้งมังกรใช่ไหม
กุ้งมังกรนะกุ้งก้ามกรามเงี้ย
อ่าน่าจะเลี้ยงได้นะพวกเรา
มีหน้าต่างแล้วก็มีรูปปลาติดที่หน้าต่างนี่อะไรอ่ะ
อ๋อตู้ถ่ายสติกเกอร์
ตู้ถ่ายสติกเกอร์
ใช่แต่เข้าไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์
อ่าเราไม่มีตังค์เหรอนี่อะไรอ่ะ อ๋อ กระจกพี่ฝนกระจกกันทางขึ้นเห็นเปล่า
อ๋อมีมีชั้นสองด้วยเหรอ
ใช่ใช่เราทำชั้นสองได้ด้วยนะแต่วันนี้เอาชั้นแรกก็พอแล้ว
โอ้โหนี่คุณลูกค้าเข้ามาอย่างเยอะนี่หน้าร้านยังไม่มีของเลย
โอ้นี่นี่เดี๋ยวไม่มีทางเข้าไม่สวยคนไม่เข้าโอ้ตังตังไม่พอแล้วอ่ะ
ใช่ ตังค์หมดเหรอ
ตังไม่พอโอ้โหเมื่อกี้ตังเยอะตอนนี้ตังไม่พอ
ตังค์ไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆนี่ใหม่
ค่อยๆทำอะไรอ่ะ
ก็ค่อยๆนี่ไงมีลูกค้าเขาเข้ามาเดี๋ยวเขาก็มาชมกิจการเรา
โอเคงั้นก็ขายตั๋วเท่าที่ขายได้ไปก่อนแล้วก็อัปเกรดเท่าที่เรามีตังไปก่อนแล้วกันนะ
ถูกต้องเหรอ
หึอันนี้ไตเติ้ลนี่คืออะไรอ่ะ
ต้นไม้หรือเปล่า
ไม่ใช่ต้นไม้น่าจะเป็นชื่อนะ
ชื่ออะไรงั้นเหรอ
นั่นไงขึ้นมาแล้ว
อ๋อเป็นป้ายชื่อ
ชื่ออควาเรียมของเราข้างบนนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหอย่างเท่เลยพี่เอกมีตังเพียงพอที่จะเปิดอควาเรียมอย่างง่ายขึ้นมาแล้วพี่ฝน
ถูกต้องเลยเนี่ยมีชั้นหนึ่งแล้วก็มีตู้ปลาอย่างสวยแหละ
โอ้ดูคนเข้าดิสิบสองคนสิบสามคนแล้วอ่ะ
โอ้แบบนี้ก็มีตังค์เยอะแล้ว
อืมมันมีต่อเสาเป็นโค้งขึ้นมาด้วยอย่างนี้ก็เดินข้างในสบายๆเลยดูดิ
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจการข้างในซิเป็นไงมั่ง
โหดูดิลูกค้าส่วนใหญ่ของพี่เอกจะเป็นผู้หญิงนะ
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาค่ะไอศครีมอร่อยอร่อยค่ะ
โอ้โหตู้ปลาสวยจังเลยนะเธอ
โอ้ดูเขาขายของเก่งจังเลยนะ
อือหือแล้วพนักงานของเราก็เก่งเก่ง
ใช่พนักงานก็เก่งมากเลยช่วยกันช่วยกันขายของแล้วก็ช่วยกันเรียกลูกค้าใหญ่แหละ
อืมนี่นี่นี่เนี่ยแล้วดูดิตู้อควาเรียมของพี่เอกมีสี่ตู้ด้วยกันนะเนี่ย
แม่ครับผมเห็นปลาลายเสืออยู่ในตู้ปลานี้ด้วยล่ะครับ
อืมอย่าเอามือไปแหย่เขานะลูก ทางนี้เลยพี่ฝน
อ๋อทางไหนเหรอ
นี่นี่นี่มาดูนี่ตู้อุปกรณ์ของพี่เอกเนี่ยมีเยอะเพียงพอแล้ว แต่ชั้นสองเขาไปดูอะไรกันอ่ะ
เขาก็ไปดูไงว่ามีอะไรบ้างอะ
อืม แต่ว่ามันยังไม่มีอะ ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้าง
ยังไม่ได้สร้างไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาสร้างใหม่
ฮะ มีตังค์ครบ หนึ่งพัน แล้วเดี๋ยวพี่เอกออกไปข้างนอกก่อนนะ นี่เราจะต้องทำการจัดสวนข้างนอกให้สวยงามเขาจะได้มาดูเห็นเปล่า
อ๋อนี่ไงข้างนอกนี่มีที่นั่งหรือเปล่า
มีที่นั่งแล้วก็มีเหมือนจะเป็นอนุสาวรีย์นะพี่เอกซื้อเลยนะ
โอ้
นี่จัดสวนจัดสวน
โห อย่างสวย
โอ้โห อนุสาวรีย์ปาโรมา
ปลาโลมาสามตัว
นี่มีสวนให้นั่งพักข้างนอกด้วยนะ
โอ้วันนี้เราสบายแล้วลูกค้าเข้าเยอะ
อืม ใช่เลย แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกพี่ฝนแล้วก็ปุ๊กปิ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย